สวัสดีครับ ผม TITLE Child Rocker คลิปนี้นะครับจะมาสอน outro เพลงซมซานนะครับ มีสี่วรรคง่ายๆเลยนะครับ ไปลุยกันเลยครับ วรรคแรก เริ่มจากนิ้วชี้สายหกช่องสิบเก้าและสไลด์ไปช่องสี่ดีดอีกครั้งแล้วเขย่าสาย นิ้วนางสายหกช่องหกและสไลด์ไปช่องแปด นิ้วชี้สายสี่ช่องหก นิ้วนางสายห้าช่องแปดแล้วเขย่าสาย นิ้วนางสายห้าช่องแปดแล้วสไลด์ไปช่องสามแล้วดีดอีกครั้ง นิ้วนางสายห้าช่องสามและสไลด์ไปช่องสี่แล้วเขย่าสาย นิ้วชี้สายห้าช่องสี่ นิ้วนางสายห้าช่องหกและสไลด์ไปช่องแปด นิ้วชี้สายสี่ช่องหก นิ้วชี้สายสี่ช่องหกดีดแล้วเอานิ้วนางมากดที่ช่องแปด นิ้วชี้สายสามช่องห้า นิ้วนางสายสี่ช่องหกแล้วสไลด์ไปช่องแปด นิ้วชี้สายสี่ช่องหก นิ้วชี้สายสี่ช่องห้า เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ต่อไปวรรคสองยาวนิดนึงนะครับ เริ่มจากนิ้วกลางสายห้าช่องหกดีดสองครั้งแล้วเขย่าสาย นิ้วชี้สายหกช่องหกดีดสองครั้งแล้วเอานิ้วนางมากดที่ช่องแปดแล้วเกี่ยวสายออกต่อมาใช้นิ้วชี้สไลด์ไปช่องสี่โดยไม่ต้องดีดแล้วเอานิ้วนางมากดที่ช่องหก นิ้วนางสายหกช่องหกแล้วสไลด์ไปช่องแปด นิ้วชี้สายห้าช่องหกดีดแล้วเอานิ้วนางมากดที่ช่องแปด นิ้วชี้สายสี่ช่องหกดีดแล้วเอานิ้วนางมากดที่ช่องแปด นิ้วนางสายสี่ช่องแปดแล้วสไลด์ไปช่องสี่ นิ้วชี้สายสามช่องแปด นิ้วชี้สายสามช่องแปดดีดแล้วเอานิ้วนางมากดที่ช่องสิบ นิ้วชี้สายสองช่องเก้า นิ้วนางสายสองช่องสิบเอ็ดดีดแล้วดันสายขึ้นค้างไว้แล้วเอานิ้วก้อยมากดสายหนึ่งช่องสิบเอ็ดต่อมาดีดสายสองแล้วปล่อยนิ้วนางที่ดันสายอยู่ลงมาพร้อมเกี่ยวออก นิ้วกลางสายสามช่องสิบ นิ้วนางสายสองช่องสิบเอ็ดดีดแล้วดันสายขึ้น นิ้วนางสายสองช่องสิบเอ็ด นิ้วชี้สายสองช่องเก้าแล้วเขย่าสาย นิ้วนางสายสามช่องสิบ นิ้วกลางสายสี่ช่องสิบ นิ้วชี้สายสามช่องแปด นิ้วนางสายสี่ช่องสิบ นิ้วชี้สายสามช่องแปดดีดแล้วเอานิ้วนางมากดที่ช่องสิบ นิ้วนางสายสามช่องสิบดีดแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วนางสายสี่ช่องสิบ นิ้วนางสายสี่ช่องสิบแล้วสไลด์ไปช่องแปด นิ้วชี้สายสี่ช่องหก นิ้วนางสายสี่ช่องแปดดีดแล้วโยสายลงแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วนางสายห้าช่องแปด นิ้วชี้สายสี่ช่องหก นิ้วนางสายสี่ช่องแปดแล้วสไลด์ไปช่องสิบ นิ้วชี้สายสามช่องแปด เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ต่อไปวรรคสามวรรค sweep picking นะครับ เริ่มจากนิ้วก้อยสายสี่ช่องสิบเอ็ด นิ้วนางสายสามช่องสิบ นิ้วชี้สายสองช่องแปดดีดแล้วเอานิ้วกลางมากดที่ช่องเก้า นิ้วชี้สายหนึ่งช่องแปดดีดแล้วเอานิ้วกลางมากดที่ช่องเก้าแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วกลางสายสองช่องเก้าดีดแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วนางสายสามช่องสิบ นิ้วชี้สายสองช่องแปดดีดแล้วเอานิ้วกลางมากดที่ช่องเก้า นิ้วชี้สายหนึ่งช่องแปดดีดแล้วเอานิ้วก้อยมากดที่ช่องสิบเอ็ดแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วกลางสายสองช่องเก้าดีดแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วนางสายสามช่องสิบ นิ้วชี้สายสองช่องแปดดีดแล้วเอานิ้วกลางมากดที่ช่องเก้า นิ้วชี้สายหนึ่งช่องแปดดีดแล้วเอานิ้วกลางมากดที่ช่องเก้าแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วกลางสายสองช่องเก้าดีดแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วนางสายสามช่องสิบ นิ้วชี้สายสองช่องแปดดีดแล้วเอานิ้วกลางมากดที่ช่องเก้า นิ้วชี้สายหนึ่งช่องแปด นิ้วก้อยสายหนึ่งช่องสิบเอ็ด เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ต่อไปวรรคสี่วรรคสุดท้ายนะครับ เริ่มจากนิ้วก้อยสายหนึ่งช่องสิบเอ็ดแล้วสไลด์ไปช่องสิบหก นิ้วก้อยสายหนึ่งช่องสิบหกดีดแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วก้อยสายสองช่องสิบหก นิ้วชี้สายหนึ่งช่องสิบสาม นิ้วก้อยสายสองช่องสิบหกดีดแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วนางสายสามช่องสิบห้า นิ้วชี้สายสามช่องสิบสาม นิ้วนางสายสามช่องสิบห้าดีดแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วนางสายสี่ช่องสิบห้า นิ้วชี้สายสี่ช่องสิบสาม นิ้วนางสายสี่ช่องสิบห้าดีดแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วนางสายห้าช่องสิบห้า นิ้วชี้สายห้าช่องสิบสาม นิ้วนางสายห้าช่องสิบห้าดีดแล้วเกี่ยวสายออกแล้วสไลด์นิ้วชี้จากช่องสิบสามไปช่องสิบเอ็ดโดยไม่ต้องดีด นิ้วนางสายหกช่องสิบสาม นิ้วชี้สายห้าช่องสิบเอ็ด นิ้วนางสายห้าช่องสิบสามแล้วสไลด์ไปช่องสิบห้า นิ้วชี้สายสี่ช่องสิบสามดีดแล้วเอานิ้วนางมากดที่ช่องสิบห้า นิ้วชี้สายสามช่องสิบสามดีดแล้วเอานิ้วนางมากดที่ช่องสิบห้าแล้วเกี่ยวสายออก นิ้วนางสายสี่ช่องสิบห้า นิ้วชี้สายสามช่องสิบสามดีดแล้วเขย่าสาย เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ เรามาลองฟังสี่วรรคแบบช้าๆนะครับ เอาล่ะครับ เรามาลองฟังสำเนียงที่อยู่ในเพลงนี้กันครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่กำลังฝึกอยู่ ฝึกไปพร้อมๆกันนะครับ สู้ๆนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถช่วยแชร์กันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เติ้ลทำคลิปต่อไปนะครับ TITLE Child Rocker สวัสดีครับ